ถ้าหากว่าคุณอยากให้คนในครอบครัวรับอิสลามแบบคุณ ห้ามพลาดทำสิ่งนี้เด็ดขาดครับ ทุกคนครับ ผมได้ประสบพบเจอมุสลิมใหม่หลาย ๆ คนนะครับ หลังจากรับอิสลามแล้ว หนึ่งในสิ่งที่เขาเหล่านั้นคาดหวังที่สุดก็คือ การที่คนในครอบครัวเขามารับอิสลามตามเขาครับ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้มีความพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เขาได้รับอิสลาม และเขาก็ได้เสียชีวิตไปในสภาพผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิม แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า หนึ่งในดุอาที่อัลลอฮ์สัญญาว่าจะตอบรับทุกการขอ นั่นก็คือการขอดุอาในช่วงเวลาละหมาดของยามค่ำคืนครับ นั่นคือการละหมาดตะฮัจญุดครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมได้พบเจอพี่น้องหลายคนที่เป็นมุสลิมใหม่ และเขายืนละหมาดตะฮัจญุดแทบทุกคืน บางคนทุกคืน แล้วก็ได้เห็นพบเจอบางคนที่คนในครอบครัวของเขาเนี่ยรับอิสลาม เพราะว่าดุอาของเขาในยามค่ำคืนครับ ถ้าวันนี้เราอยากให้คนในครอบครัวเรารับอิสลาม แต่ยังไม่ยอมตื่นขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนหรือละหมาดตะฮัจญุด นั่นยังไม่ใช่เป็นความพยายามอย่างสูงสุดครับ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะถ้าสุดท้ายแล้วเขาจากเราไปในสภาพผู้ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม วันนั้นจะเป็นวันที่เรารู้สึกเสียใจที่สุดครับ
It doesn't matter if you live far away from.